นี่ปลดล็อก <laughs> โอ้แห้งเว้ย สัญญาณแบบว่ามันได้ทุกคนเนาะ รถถีบไฟฟ้านะ เป็นคน <laughs> เป็นคนห่วงเอื้อยได้หั่นบ่ธรรมดาไหนบ่อยากแบบบ่อยากให้เขานะเออครับเข้าใจเนาะ แม่นว่าจะห่วงเอื้อยจ้ะบ่ แม่นบ่ สวัสดีทุกคนเนาะมื้อนี้อยู่ข่อย Care Studio ทุกคนเออมื้อนี้แบบว่าต้องสงสัยทุกคนเพราะมื้อนี้เฮาสิพาทุกคนมา เล่นอยู่วัดภูนี่เนาะ แบบว่าเป็นเป็นวัดภูภูหยังวะตะกอกฮะ
กล่อง
ภูหมักตอกนี่เนาะเพราะว่าเฮาสิพามาพาทุกคนมาเบิ่งลิงนี่เองน้องๆเพิ่นว่ามีลิงนะเบิ่งเบิ่งแม่นบ่มีบ่บ่อย
นี่
มีลิงเนาะเฮามากับรถไฟฟ้าเนาะรถที่ไฟฟ้าเบิ่งเบิ่ง กระแจแบบเป็นคือ Lamborghini เด้อทุกคนเบิ่งเบิ่งฮะเนี่ย เอาพี่วิมเข้าใจเลยเนี่ยเบิ่งเห็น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 คอยอยู่บ่ กระแจมันคล้ายๆคือรถ Lambo เลยทุกคนเบิ่งเด้อวันนี้เฮาสิมารีวิวเบิ่งก่อนเป็นขั้นตอนเนาะ รีวิวรถ นี่ปลดล็อกทุกคน สำรถใหญ่นะ <laughs> อันนี้ใส่ล็อกเนาะนี่เนาะ พุ่นนะ
เนี่ยจะเด็กเลย
ตัวนี้ ตัวนี้ตัวนี้จังไรนี่วะ โคตรเท่ทุกคนเนาะมันเป็นแบบ รถไฟฟ้าทุกคนรถถีบไฟฟ้าขี่กันง่ายอยู่เลย มาเบิ่งกี่ไก่เลย บ่ไปโรงเรียนเลย เบิ่งกระแจมันนี่ ลิงอยู่เทิงมีแต่เนาะ โอเคทุกคนเนาะบ่เป็นการเสียเวลาเฮาสิพาทุกคนขึ้นไปเบิ่งลิงอยู่เทิงว่าสิเป็นจังไดเฮาถือกล้วยมาให้มันนะ ถือกล้วยมาเกลือลิงอันหนึง นี่ <laughs> โอเคทุกคนไปไปเบิ่งอยู่เทิงเลย กับรถถีบไฟฟ้าเฮา
อันเลยขึ้นไปนั่ง
อืม
เฮ้ยจะยังขึ้นไปแล้ว
โอ้ปลดคอยเด้
เอ้าอยู่ข้างใกล้ๆมึงนี่นะ
ฮันฝน
เขาไม่ได้ขึ้นไปถึงเนาะ
ไปปะคอยย่างขึ้นก็ได้
ไม่ได้ขึ้นไปถึงเหรอ
เออ
ไปไปพาขึ้นไปเพื่อนคอยอีกกับพ่อ
จะครับ สวัสดีครับสองคนจ้ะ แท็กซี่มีหรือบ่ลิงหั่น
โอเค
ไปรอมือ นี่อ่า โอ้ ผมเขียนกับบ่ไปเนาะ ไปเสียฝนฮะมันคอยย่างฮะ ไป ข่อยกันย่างเอาเนาะทุกคนเนาะไปเบิ่งนำกันเลยว่ามันสิมีหรือบ่นั่นลี มันเป็นแบบ อันนี้ก็เป็นแบบเพื่อไฟทุกคน ถ้าย่างเอา โอ้ โอเคทุกคนไปเจอกันอยู่บนลีกเลยว่า สิเห็นบ่สิพ้อบ่จังไดก็บ่จัก เขาพามานะข่อยก็บ่จักอิหยังเลยเนี่ย คนเนาะซึ่งว่าตอนนี้เฮาก็สิจอดรถแม่นอยู่นี่เนาะแต่ว่าจอดอยู่นี่ตัวบอยเฮา
ถ้าชื่อเนี่ย
แนะนำตัวติ ชื่อหยัง
คือบอย
เออเขียนบ่เขียนบ่ได้เลย
ปสอง
ขาดบ่ไปโรงเรียนซะเนาะบัดนี้เนาะ บ่ไปโรงเรียนแต่คนเนาะซึ่งว่าเพิ่นนี่สิพาเฮามาเบิ่งลิงนะร้านข่อยเองเนาะ แต่ก่อนก็เออร้านข่อยเองแหละเอื้อยเพิ่นงามนะเอื้อยเพิ่นนี่นะมา ขึ้นไปเบิ่งนำกันเลยจอดรถไม่ไหนแหละขโมยขโมยติ อันนี้ก็เป็นกระแจรถถีบไฟฟ้าทุกคนเนาะ อยู่เทิงมีแต่ว่า
เขาจะถาม
เฮาเฮาถือกล้วยมาอันหนึง จักสีเพาะหรือบ่ ต้นสวยมันสิเพิ่นลิงสิออกมาอยู่บ่วะ
แบบว่าย่ามย่ามแดงจะมาหรอ
น้ำแรงบ่
เออย่ามแดงมากออกมากินของ
เอา คันบ่เห็นนี่เฮ็ดจังได๋บัดนี้
ก็นั่งเด่น
มา
เห็นก็นั่งเด่น
มาเห็นกับไปขี่รถเหรียญใช่ไหม
มากูถือให้เอง อันนี้ก็นี่เนาะ เอื้อยเพิ่นงามเด้อทุกคนเอ้ยคนนี้ เอื้อยจะอยู่เฮือนบ่คน ไปใส่ นอนอยู่ไส
เพื่อน
เอาเมาบ่มันเมาบ่
บ่มีหมู่เลย
นอนเล่นซื่อๆนี่ ตาย อันนี้ก็เป็นพระเนาะที่พระใหม่ฮะ
กระทั่วเอามาตัดมาค่ะ
โอเคทุกคนเนาะ น้องๆมันก็พาเข้ามาทุกคนเฮาก็บ่จ้างหยังหรอก บ่จักขี้แตกหยังหรอก จักสินจักสินหรือบ่ลิงวะ
แค่จะหายเจ้าแนวลุกไปแนวลุกไป
เฮาก็ย่างขึ้นคอยเลยนี่เฮารถถีบขี่ขึ้นมาบ่ได้ว่าจังได๋
ได้
ตะเบิดตะเบิดแบตเลย
ไป ดิ ย่างขึ้นก่อนเลยนะ เมื่อยแล้วซั่นนี่
ปวดขา
แนะนำตัวจะซื้อหยังฮะ
ซื้อฝน
ซื้อฝนโอ้มันอยากดำคือกันนี่ เนาะ เทิงพุ่นแหละ จักเซียนหรือบ่จะมาจะเคยมาจะเขือเลย ลาเลย เอ้ยโอเค
จะไปฟันไหนเนี่ย
โอเคนะทุกคนเนาะไปเจอกันอยู่เทิงมันลิงแหละ จักสิเห็นหรือบ่ คันพ่อก็ดีเลยฮะ
ถ้าคือจะหัวไหน
ฮอไส
โอ้โห
ฮอเทิงพุ่น
ไปพูดถึง พูดถึง
โอ้ไกลโอเค ไปเจอกันอยู่ลิง โอเคทุกคนเนาะซึ่งว่าตอนนี้เฮากับพักผ่อนกันเนาะเพราะว่าเฮาขึ้นย่างขึ้นค่อยทุกคน ร้านเฮาก็ไปว่ามันเหมือนเบิ่งเบิ่งเบิ่งวิวแบบเห็นหมดทุกอย่างนะฮะ บรรยากาศแบบเออทุ่งไร่ทุ่งนา โคตรเห็นหมดหั้นนะ เป็นแบบ ทุ่งไร่ทุ่งนาทุกคนเนาะแต่ว่าบนจุดที่เฮาสิขึ้นไปเทิงกับพุ่น บนเทิงพุ่นแหละ ไปย่างเลยเนาะเศร้าเมื่อยแล้วบ่ มาโอเคทุกคนเฮาก็สิย่างไปเบิ่งไปลุ้นเบิ่งนำกันว่าลิงมันสิมีบ่นะ
จักซื้อน้ำมานำ
มีแต่ว่า ตัวบ่จ้ะ
มีน้ำเหมือนกันนะ
เฮามากับครูใจเนาะรถถีบไฟฟ้านี่เนาะกระแจคล้ายๆคือรถใหญ่ทุกคนเบิ่ง นี่บนบีด แล้วเบิ่งตอนนั้นเฮาก็สิไปรีวิวรถให้ทุกคนเบิ่งเนาะว่ามัน เท่จังส่ำใดนะเด็กน้อย เดี๋ยวนี้แปลว่าเขานิยมขี่เลยเนาะเห็นบ่ นิยมขี่เนาะตะกี้ขี่รถถีบ ธรรมดาไปโรงเรียน
อยากเห็นจุดเนี่ยบึงแค่เทิงเลยอ่ะ
ใช่ ในเบิ่งเธอโกกไม้เนาะบ่
เออ
มื้อนี้ข้อยให้จะเป็นไกด์ข้อยเด้อให้จะพาข้อยไปเด้อพาไปเบิ่ง
เจ้าสิไปทางไหนไปทางไปทาง
เอ้าจะเคยเจ้าที่พาไป
คือไปทางนี้เนาะ
ไปทางไหน
ทางนี้นี่ไก่ปลา
ไก่ปลาวะ
อืม
อยู่ไสไก่ปลา
โอ้หันเด็ก
ไปทางไหนมาไปบนมีลิงนะ อยากเห็นดิ
นั่นเลย
ทางไหน นี่นี่ นี่บ่ โอเคทุกคน
เจ๊สิไป
เฮาก็สิย่างไปทางนี้แหละ
เจ๊อยากเห็นลูกปืนบ่
อยู่ไสลูกปืน
ไอ้หวง
เทิงพู้น
ตัวปลาข้าขาที่กัน
ลอกแต่ว่ารถเฮา
อืม
สิหลอกยังจะได้แอนไปสู้ในการนะกันวะ
ฮะ
เจออาการได้ปะ
ล็อกยัง
ตูลองโดดหน่อยเด้อ
โอ้แปลว่ามันสิดังบ่
อืม
เฮาสิย่างขึ้นไปเทิงเนาะทุกคนเนาะใกล้เติบบ่
โอ้เจ้ายังเขียนที่ข้างอยู่บ่
ย่างมาเล่นแถววัดภูภูหมักตอกนั่นเองเนาะ มากับพวกน้องๆนะเขาชวนมาทุกคน เขาก็เลยแบบ โอ้เป็นหนทางเขาเฮ็ดเขาเฮ็ดหนทางบ่ได้เนาะไทยเนาะ ทางทางไหนอีกนี่ ทางเดียว คักแล้วเนาะ มากับหลานชายเนาะทุกคนเนาะ
เพี้ยดวงทางเลย
แต่ก่อนเขาเอารถใหญ่ขึ้นได้หรือเปล่า
ได้ เพี้ยดวงทาง
ใช่ลิงวะ เดี๋ยวเบิ่งลิงเลย
มันยังบ่ได้หอดหมองมั่งอยู่
ไปไป
หมองมั่งอยู่ก็อยู่เทิงสุดแล้ว
คุณทุกคนยังไกลเติบเลยฮะ เหาะอยู่เทิงหมดนะ พูนเบื้องนั้นมันก็เป็นแบบกุฏิครูบาเพิ่นเนาะเพิ่นอยู่ เฮากะสิ ย่างขึ้นไปเทิงเนาะตากล้องเฮา เฮาก็สิย่างขึ้นไปเทิงนั่นแหละ โอ้ย่างมาบ่เมื่อยบ่บอย
บ่ บ่จะซื้อหนักมันนะ
โอ้บัดนั้นเฮาสิซื้อลงไปลงมันจึงซื้อน้ำ โอเคทุกคนเนาะไปเจอกันอยู่บอลลีกเนาะอยู่เทิงหมดแหละ ไปที่ไปเจออะไร ไปพบกันอยู่บอลลีกเลย
มันดีกว่า
คือคือยางคอยวะ
เพี้ยน
ฮะ
ไม่รู้เพี้ยน
มันมันมันโหดบ่
ไหลเลย
โอเคโอเคเพราะว่าเพราะว่าไปทางไหนปะ
โอ้ทุกคน เมื่อกี้ได้ยินเสียงลิงทุกคน
เพราะว่าไปทางใหม่ปะ
พวกน้องๆเพิ่นย้านเนาะ
เพราะว่า เพราะว่าไปทางไหน จะไปทางไหน
พวกน้องๆเพิ่นว่าลิงมันอันนั้นนะมันมันร้ายมันโหดมันแหเนาะว่าง่ายๆซะเนาะ มันแหบ่ คันมัน
มันกำมันกำลังเหตุทาอะไรอะไรเลย
สรุปแล้วบ่ขึ้นขึ้นไปเบิ่งบ่
หมู
ขึ้นไปเหรอ
ไปทางนี้เอา
ขึ้นไปติ
ทางหา
มามันครบแต่ว่ามันครบบ่
ครบ
ไปทางทางขา
เดี๋ยวๆๆ
ทางหา
ไปทางใดก็ได้ไป
ไปที่อาจารย์ไป
พวกน้องๆว่าลิงมันแห พวกเพิ่นพวกเพิ่นย้านน่ะทุกคน สรุปแล้วบ่ขึ้นขึ้นไปบ่ฮอดซ้ำนะ ไปเบิ่งได้อีกนี่
ไม่ ไปเตี้ยจานด้วย
ไปนะพาไปนะไปได้หมดก่อน
จานว่าต่างประเทศ
พวกนี้เนาะมันว่าลิงหันมันเฮน่ะเพิ่นบ่กล้าไปไปบายยานมันไล่ ก็ตามใจเขาเนาะ เฮาก็บ่เคยมา เดี๋ยวห้องตี้ ข้อยก็ย้านคือกันแหละข้อย
เออดีเนาะ
ว่าแต่เขา ไปไสต่อนี่
คุณเรื่องคือแดงไปมองอาการไปมองอาจารย์เลยอยู่มันก็มีดี
ฮะ
ของอาจารย์ได้กะเขา
มีกันบ่อยู่น่ะ
เดียวกูไอ้แค่มันหลอกเลย
ไปพบกันอยู่เทิงอีก เมื่อกี้ไอ้พวกนี้นอกเพิ่นย้านทุกคนเวลาลิงมันเฮเพิ่นว่าจักแม่นหรือบ่ตัวข้อยบ่จักนี่
เธอจะว่าเสียงหยัง
ตัวข้อยแล้วเข้าใจ
เธอจะว่าเสียงหยัง
บ่จัก ฮะนั่งอีแหละ นั่งอีแล้วบ่นี่
ขึ้นไปทางกับแม่ไม่ตีอาจารย์
เฮ้ยอยู่ไสลิงน่ะข้อยอยากเห็นลิง อือฮึ ลิงอยู่ไส
จากนั้นก็โผล่หัวออกมาจะตีฮะ
ฮะเพิ่น จะปากดี
ไป
อยู่วัดเข้าไปเสียงดัง ไปไสอีกบัดนี้ฮะ เอาฝน
แต่ว่าตีอาจารย์
ไป
ใช่แล้ว ทำแล้วบอกล่างมือเนอะ ล้างมันกกวะ
อีกแล้วบัดนี้ฮะ บ่แม่นตัวข้อยแล้วบ่
คนตัว
ฮะ
ร้อนไม่ได้ออกมา
บ่มีก็เมื่อที่กันซะปะ
นี่ โอ้ยตกมาเหรอ
มานั่งอยู่ติ
ไปต้องได้ปะ
ลงฮะ
เอาวะ
ลงก็ลงไป
ขึ้นลงไว้แถวอ่ะ
ตาย
แดดลงไปแล้ว
ลงอีกแล้ว ลงอีกแล้ว
แดดลงอ่ะ หนูก็เห็นทางดี ดูเดี๋ยวได้แค่ปะ
เห็นเนาะ กูดไปที่ไปใส่ก็ไป
มันได้มั้ง
ตายแค่ตาย
ว่ามันก็แดด
แดง
คุณกับตายอย่างนี้
ไผ
ได้จิกลงจิกลง
สรุปแล้วจังไดนี่บ่บ่เห็นซ้ำเนาะ
ไม่ได้ออกมา
บ่ออกมันออกเพิ่นเพิ่นออกมาส่ำใด
ออกมาเว้ยยามยามแดงแดงยาม
ยามยามเช้าบ่คือยามแลง
ยามแดงอันนี้
จะได้นี่ ลงมาคืนเลยทุกคน
ผมคือใกล้ๆเขาวะ
มาพี่ โอเคทุกคนสรุปแล้วฟิวนะทุกคนแบบว่า ลิงหันเพิ่นหันบ่ออกมาทุกคนเนาะแบบว่ามัน มันสวยนะเพิ่นลี่ลี่แถวป่านี่แหละแต่ว่ามันออกมาแต่สำไดบ่อยมาว่าเบิ่งจักโมงเพิ่นออกมาพี่จะมาพี่มาหาข่อยติจะมาหาข่อย
แดงแดงอะไรอ่ะ ท้ายสูงอ่ะ
จักโมงเพิ่นลิงออกมาเอาตัวเอาข่อยเลยบ่จังนี่
ประมาณประตูประตู
จะจับหาจักโมงมาบอกติประมาณจักโมงมันออกมามีประมาณ
สี่หาโมง
สี่ห้าโมงเข้ามาจักโมงอายมาแล้ว
ดม
สรุปแล้วเฟลทุกคนเนาะบ่ได้เห็นตัวลิงครับไปใช้ต่อเนี่ยครับเมื่อบ่
จะเห็นงู
ฮะไปขี่รถเล่นเนี่ยป้าทุกคนไปลิงภารกิจลิงเฮากับแบบบ่ได้เห็นทุกคนเฮาสิไปรีวิวรถถีบไฟฟ้าทุกคนเบิ่งเนาะว่ามันสิ
เนี่ยค่ะ
เท่ส่ำใดนะ
ได้ครับ
ไป
เฮ้ยสามเอาได้กูบอก จั่วโอ้เอาพอมาทางอยู่บ้านนะ
ไปเจอกันอยู่รถถีบเลยทุกคนโอเคทุกคนเนาะเฮาสิลองบีบรีโมทเนาะรถถีบไฟฟ้าว่ามันสิถึงบ่วะนะรถถีบเฮาก็จอดอยู่พุ่นแหละอยู่รวมพุ่นเฮาสิลองบีบทุกคนว่ามันสิปลดล็อกนะเห็นบ่ปลดล็อกโอ้ถึงทุกคนได้ยินบ่เสียงได้ยินเสียงอยู่บ่ฝนนี่ปลดล็อก <laughs> โอ้แห้งเว้ยสัญญาณแบบว่ามันได้ทุกคนเนาะรถถีบไฟฟ้านะพาไปจะได้เขาสิไปลองขี่ทาในที่นี่ก็คือกระเจมันเนาะขี่ค่ายคือรถใหญ่เลยเอาใหญ่เลยตายให้คนย่างนะเขาขี่รถลงไปเลยทาคนนี้อ่ะจะจะสอนคอยเด้อบอย
เบิ่งเด้อรถมันจะตรงหัว
บ่หัวดอกเอาที่สอนบ่
อืม
ตอนนี้เขาใช้ร้านเขาสอนทุกคนเอาไปสอนได้บ่
ได้
<laughs> ไปไปสิ่งเลยทุกคนให้ร้านสอนก่อนคอยขี้คอยขี้
เดี๋ยวเหรอสิ
โอ้โหโอ้โหเอาคนนั้นขึ้นถีบเอาเลย
นะ
ทุกคนขึ้นถีบเอา
อ๋อทีนี้น้องมีข่อยเนาะ
ไปใช้โจร
ผู้ชาย
จอดอยู่นี่แหละ
นะคะไป
จอดนี่ก็
พี่ชื่อหน้าบ่
ให้ไปซื้อน้ำ
ของ
ไปซื้อไหมนี่ใช้เงินให้นี่ยาว่าหนาพวง มีเนาะทุกคน รถถีบไฟฟ้าก็สิประมาณนี้เนาะ นี่รถเสี่ยบอยเนาะอันนี้เสียฝน อันนี้ก็ร้านซาวร้านร้านซ่าเนาะเอื้อยเพิ่นงามเลยทุกคน ตาย อยู่เฮือนบ่เอื้อยเด้อ พาไปไปหาเอื้อยจะไป ไปบ่ ไปบ่ฝน ข่อยสิไปนะ
ก็ไปนะ
ข่อยตีว่า
ที่ที่ถาใคร
ข่อยสิตีว่าสิไปเล่นนำเจ้าอะนะความหมาย สุดเลือกข่อยอยากไปหาเอื้อยเจ้าแหละไป พาไปแน่
พอไปแน่
ดีเด้อ
เวลาเขาอยากไปไหนจะกระโดดกันนะ
เป็นคน <laughs> เป็นคนห่วงเอื้อยได้หั่นบ่ธรรมดาไหนบ่อยากแบบบ่อยากให้เขาอันนั้นเออเขาเข้าใจเนาะ แม่นว่าจะห่วงเอื้อยจ้ะบ่ แม่นบ่ หยอกๆเด้อหยอกซื่อเด้อ หยอกซื่อเด้อบ่แม่นหยังหรอกหยอกมันซื่อ ผีตายไปไปใส่ต่อนี่อันนี้คือรถติดไฟฟ้าเนาะ นี่ทุกคน ก็บ่มีหยังหลายเนาะตอนนี้เฮาสิไปใส่ต่อนี่
ไปวะคิดเจ้า
ฮะ
หัว
ขี่รถนี่นี่
ขัวไปทางไหนบาท ไปว่าสิพาไปขัวมันก็คล้ายปะเน่น
นะทุกคน
พอไปหรอก
ก็บ่มีหยังหลายเนาะทุกคนเนาะสำหรับคลิปนี้เฮาก็ เออน้องๆเพิ่นพามามาเบิ่งลิงเนี่ยสรุปแล้วบ่เห็นน่ะทุกคนก็บ่มีหยังหลายนะก็บ่เป็นหยังทุกคนเนาะไปใช้ต่อขี่รถเล่นบ่
ไปแค่วินซิว
โรงเรียนจะบ่ไปบ่นี่
บอดีใจเลยแล้ว
ไปยินชีวิต ไปก็ไปตามใจให้ค่อยขับบ่บ่อย มาค่อยขับเองนะ จะไปอยู่ทางหลังผมมาค่อยสิขับ
จ้ากูถือกล่อง
ค่อยถือเองก็ได้ ไปทุกคน เฮาสิลองขับเลย เปิดกระเจ นี่เปิดกระเจเนาะ แบตเฮาก็เต็มอยู่ นะ ไปดิฝน
ไปก่อนเนาะ
โอเคทุกคนออกเดินทางต่อเฮา
พวกแม่ก็จะขี่
แมนแมนแมนแข้งบ่
ไปสร้างเราได้เพียง แต่พาดไปทางเพียงฮะ
อ่าสิ่งเลย
ไปทางเพียง
A few moments later.
โอเคแล้วทุกคนเนาะซึ่งว่าตอนนี้เฮาก็บ่ได้ไปเนาะเออมันฮ้อนเรือมันแดดอะไรนะ นี่ก็ทีมงานน้องชายเฮา เรียกน้ำปั่นคนละจอก คิดตัวข่อยนะว่าอยู่ผู้มีลิงทุกคนสรุปแล้วบ่มีซ้ำโอ้ โอเคทุกคนเนาะขอขอบใจทั้ง สองคนไปเนาะไปว่าเพิ่นพาไปเล่นนะมื้อนี้นะขอบใจขอบใจเด้อ สำหรับคลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายทุกคนเนาะคันมักคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์กดกระดิ่งกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้คลิปต่อไปเนาะก็บ่มีหยังหลายทุกคนคันอยากไปเฮ็ดคลิปไปเล่นไสก็อย่าลืมคอมเมนต์ใต้คลิปเราจะไปเล่นตามทุกคนเลยบ๊ายบายทุกคนเจอกันในปีหน้าเด้อบ๊ายบายนะไปไปมาฮอดเฮือนเลยนะ